สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาวพิธิตาอุตันธานีค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งเลขที่ ยี่สิบเก้า วันนี้เราก็ได้มาท่องเที่ยวที่ห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์ค่ะ คำว่าห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์มีคำหนึ่งที่มาจากภาษาจีน นั่นก็คือคำว่าห้างค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน เค เอฟ ซี แล้วก็มีไอศครีมด้วยนะคะ ซึ่งคำว่าไอศครีมนั้นมาจากภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็มีคำว่าช็อกโกแลตก็มาจากภาษาอังกฤษเหมือนกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านวสันต์นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะมาเลือกซื้อครีมที่ร้านวสันต์คำว่าครีมนั้นเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็กำลังขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ ซึ่งคำว่าบันนั้นเป็นคำที่มาจากภาษาเขมร ยกตัวอย่างเช่น บันได บันทึก หรือบันเทิงค่ะ
Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach.
เสื้อเชิ้ตนะคะ ซึ่งเสื้อเชิ้ตเป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ
Even though you're next to me, no matter what I do, your heart is drifting out of reach. Out on the water, I'm swimming harder, trying to keep this alive.
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านโมชินะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่โซนเครื่องสำอาง เราเจอคำแรกนะคะคือคำว่าลิปสติก ลิปสติกเป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษค่ะ
Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do,
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเจอกระจกนะคะ ซึ่งคำว่ากระจกนั้นเป็นคำที่มาจากภาษาเขมรนั่นเองค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเจอเค้กนะคะ ซึ่งคำว่าเค้กเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษค่ะ
Gotta find my way to you, no matter what I do.
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเจอหนังสือฟิสิกส์ ก็คำว่าฟิสิกส์นั้นเป็นคำที่ยืมมาจาก
ภาษาอังกฤษค่ะ
Gotta find my way to you.
ก็คือชั้นวาง ชั้นวางของนะคะ
No matter what
ชั้นเก้าอี้มาจากภาษาอังกฤษค่ะ
Your heart is drifting
ตอนนี้เราก็เจอโต๊ะกับเก้าอี้นะคะ ซึ่งคำว่าโต๊ะกับเก้าอี้นั้นมาจากภาษาจีนค่ะ
Even though you're next to me, no matter what I do, your heart is drifting out of reach. Out on the water.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิศราชาดนท์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งเลขที่ สามสิบสาม วันนี้นะคะเราจะพามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาต่างประเทศ ที่พบในภาษาไทยกันค่ะ คำว่าก๋วยเตี๋ยวมาจากคำในภาษาจีนค่ะ คำที่สองนะคะคำว่าแชมป์คำว่าแชมป์มาจากคำในภาษาอังกฤษค่ะ คำว่าเกี๊ยวนะคะคำว่าเกี๊ยวมาจากคำในภาษาจีนค่ะ คำว่าสลิปนะคะคำว่าสลิปมาจากคำในภาษาอังกฤษค่ะ คำว่าตะเกียบนะคะคำว่าตะเกียบมาจากคำในภาษาเขมรค่ะ คำว่ากะปินะคะคำว่ากะปิมาจากคำในภาษาพม่าค่ะ คำว่าทิชชู่นะคะคำว่าทิชชู่มาจากคำในภาษาอังกฤษค่ะ คำว่าโค้กนะคะ โค้กมาจากคำในภาษาอังกฤษค่ะ คำว่าเก้าอี้นะคะ เก้าอี้มาจากคำในภาษาจีนค่ะ คำว่าโต๊ะนะคะ โต๊ะมาจากคำในภาษาจีนค่ะ คำว่าสแตนเลสนะคะ สแตนเลสมาจากคำในภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
From L A, he from L A, he from Silent.
สวัสดีครับ กับผมนายกฤษดินเทียบเพชร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์วันนี้ผมจะมานำเสนอคำในภาษาต่างประเทศ ในรายวิชาภาษาไทยจะมีคำว่าอะไรกันบ้าง ไปดูกันได้เลยครับ และเมื่อกี้ที่ผมล้างมือไปนะครับ ก็เป็นน้ำจากก๊อกน้ำซึ่งคำว่าก๊อกก็เป็นคำในภาษาต่างประเทศของคำภาษาอังกฤษครับ และตอนนี้ที่เรากำลังนั่งอยู่นะครับ ก็เป็นเก้าอี้ ซึ่งเก้าอี้ก็เป็นคำในภาษาต่างประเทศของภาษาจีนครับ ตอนนี้เราก็เจอกับโต๊ะนะครับ โต๊ะก็เป็นคำในภาษาต่างประเทศของภาษาจีนครับ เดินมาเรื่อยๆเราก็จะเจอกับบอร์ดนะครับ บอร์ดเป็นคำในภาษาต่างประเทศของภาษาอังกฤษครับ และนี่อิฐนะครับผม อิฐนะครับ เป็นคำในภาษาต่างประเทศของภาษาบาลีนั่นเองครับ และเราเดินมาอีกเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเจอกับ แม่กุญแจนั่นเองครับ มีคำว่ากุญแจนะครับ กุญแจเป็นคำในภาษาต่างประเทศของภาษาชวามลายูนั่นเองนะครับผม ตอนนี้เราก็เจอกับสวิตช์นะครับ สวิตช์ก็เป็นคำในภาษาต่างประเทศของภาษาอังกฤษครับ และข้างๆสวิตช์ก็จะเป็นกระจกนะครับ กระจกก็เป็นคำในภาษาต่างประเทศของภาษาเขมรนั่นเองครับ และตอนนี้ที่เรากำลังเดินอยู่ เราก็เดินอยู่บนคอนกรีตนะครับ คอนกรีตก็เป็นคำในภาษาต่างประเทศของภาษาอังกฤษนั่นเองครับ และทางนู้นนะครับก็เป็นตึกหรืออาคารเรียนนั่นเองนะครับ ตึกหรืออาคารเรียนก็เป็นคำในภาษาต่างประเทศของคำว่าภาษาจีนครับ เมื่อกี้ก็ได้รับชมไปแล้วใช่ไหมครับ กับคำในภาษาต่างประเทศ ซึ่งมีเยอะแยะมากมายในใกล้ตัวเรานั่นเองครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอคำในภาษาต่างประเทศไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัทมาปุราเตเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ชั้นม หกทับหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาพามาชมคำมาจากภาษาต่างประเทศนะคะ เราก็จะมาอยู่ที่หนมเทิงโคกนะคะ หนมมาจากคำว่าขนมภาษามาลายูค่ะ นี่ก็จะมีโต๊ะให้เรานะคะ โต๊ะมาจากภาษาจีน เก้าอี้มาจากภาษาจีนค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นสวิตช์นะคะ ก็มาจากภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็จะมาโซนนี้ก็จะเป็นของต่างๆนะคะ นี่ เช่น แก้วค่ะ แก้วก็มาจากภาษาเขมร จานรองก็จะมาจากภาษาจีนค่ะ แล้วก็มานี่ค่ะ นี่ก็จะมีทิชชู่ค่ะ ไว้ใช้นะคะ มาจากภาษาอังกฤษค่ะ นี่โซฟาไว้นั่งนะคะ ก็จะมาจากภาษาอังกฤษหมอน ที่เราใช้นั่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมาจากคำเขมรค่ะ หรือคเนยนะคะ เขนย อันนี้ แอร์ค่ะ มาจากภาษาอังกฤษค่ะ ค่ะ แล้วก็คำว่า coffee มาจากภาษาอังกฤษ แล้วก็คำว่า house มาจากภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ นี่ขนมเค้กนะคะ เขาก็จะทำต่างๆ ก็มาจากภาษาอังกฤษเหมือนกันค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จบการนำเสนอนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย